อันนี้สีดินเผาใหม่ นะครับ สวยงาม สวยงามนะครับ สวยงามเป็นแบบของเขาเลยแหละ สีดินเผาใหม่ สีดินเผาใหม่เป็นแบบนี้นะครับ ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มเติมโดยการพ่น ตะไคล่น้ำเทียม ตะไคล่น้ำที่สูตรของเราโดยเฉพาะนะครับ พ่นตะไคล่น้ำ เข้าไป ให้มันดูเก่าลงมานิดหนึ่งให้สีคม เก่าทึมๆลงมา เดี๋ยวมาลองดูกันครับวันนี้ อีกแล้ว อันนี้เสร็จเรียบร้อย สมบูรณ์แล้วนะครับ เป็นสีดินเผาใหม่ ลงตะไคล่น้ำแล้ว สีดินเผาใหม่ลงตะไคล่น้ำแล้ว นะ มาลองดูว่าเมื่อตะไคร่น้ำแห้งดีแล้ว สีจะออกมาเป็นอย่างไร สุดยอด เหมือนอยู่ในสวงสวรรค์ อยู่ ลอยอยู่เหนือ ปุยเมฆ สุดยอด มาได้อย่างไรเนี่ย สวย สวยมาก สวยมากเลย อันนี้ชายหาดบนสวรรค์ <laughs> ชายหาดบนสวรรค์ นะฮะ มีร่ม โอ้โห มีร่ม มีผลไม้ มีเครื่องดื่ม ขาดเทวดามา นั่งพักตรงนี้ <laughs> เราเองนี่แหละครับ สวรรค์นรกอยู่ที่เราเอง นะ เรามีความสุขเรานั่งเรามีความสุขเราก็เป็นเทวดาของเราเองฮะ ทุกคนมีเทวดาประจำกายอยู่แล้วนะครับทุกคนมีเทวดาประจำตน นะครับ ควันเล่นลม เล่นลมหมุน <laughs> เล่นลมหมุน เห็นไหมฮะ ทิศทางของลม สวยงาม สวยงามมาก เล่นลมหมุน สวยงาม ขึ้นสวรรค์ สวยงามขึ้นสวรรค์ ส่วนรูปหัวช้างอันนี้นะครับ อันนี้รูปหัวช้าง ชิ้นนี้ เราปล่อยเป็นสีอย่างนี้เลยนะเป็นสีดินเผาใหม่ฮะ เป็นสีดินเผาใหม่ นะครับ เราไม่ได้ทำอะไรนะครับ อยากให้รู้ว่าตอนแรกอะสีจะเป็นอย่างนี้ นี่คือสีดินเผาใหม่ นะครับ สีดินเผาใหม่สีจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะปล่อยไว้อย่างนี้เลยอยู่คู่กัน ให้ดูเปรียบเทียบกันว่าเนี่ยสีดินเผาใหม่เป็นอย่างนี้ นะฮะใครชอบแบบนี้ ใช้เอาอย่างนี้ไปก่อนเพราะอนาคตอาจจะมีตะไคร่น้ำเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติแต่ต้องใช้เวลาหน่อยฮะ แต่ถ้าเป็นตะไคร่น้ำแบบนี้ นะฮะดูดีๆมันจะ นะมันจะกลมกลืนสีมันจะ drop ลงมานิดหนึ่ง นะฮะสีจะ drop กลมกลืนเป็นธรรมชาติ นะครับเป็นธรรมชาติอันนี้ก็ทำแล้วเสร็จเลย และที่สำคัญคือตะไคร่น้ำอันนี้อยู่ทน อยู่ยาวเลยครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้ ตะไคร่น้ำอันนี้ให้ดูเปรียบเทียบกันนะครับ อันนี้หัวช้าง หัวช้างอันนี้เราไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ลงตะไคร่น้ำ นะ ใครชอบความสดใหม่ นะฮะชอบความสดใหม่ ก็คืออันนี้เลยละ แล้วก็ดูไกลๆถ้าติดตั้งแล้วดู จากถนนมาชัดเจนคือตัวนี้นะครับทำป้าย โรงเรียนป้ายอาคารอะไรก็แล้วแต่ฮะสีอย่างนี้ไกลๆดูชัดเจนเลยนะ เลือกเอาครับพลัง ทำให้น้ำเย็นๆเดือดได้ ฟัง ทำให้น้ำเย็นๆเดือดได้ หลังจากเมฆหมอกจางไปก็เห็นภาพชัดเจนแล้วนะครับ อยู่ริมสระน้ำจะสวยมากเลย นะฮะ และด้านบนเนี่ย ถ้าเราทำ เราสามารถปล่อยน้ำตกผ่านลงมาได้นะครับ แล้วด้านบนเนี่ยเราทำ ย่อมุมขยาย โดยเอารูปข้างล่างนี่แหละครับกลับด้านขึ้นไปอยู่ข้างบนแทน นะฮะเอาข้างล่างเนี่ยกลับไปอยู่ข้างบนแทน ก็ปล่อยน้ำเป็นน้ำตกลงมาก็จะสวยเป็นอีกแบบเลยเป็นงานใหญ่เลยละ เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ